สวัสดีครับ มาพบกับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อ ครับวันนี้ก็มี พระเครื่องนะครับมาให้ท่านชม ก็ต้องขอขอบคุณที่ หลายท่านโทรมาพูดมาคุยกันแล้วก็ มา แนะนำกันนะครับแล้วบางอย่างที่ผมไม่ทราบ ก็ขอความ กรุณาที่แนะนำมาก็แนะนำมาให้ผม บางครั้งผมบอกชื่อ พระ ผิดจังหวัดอะไรเงี้ยแต่เป็นชื่อเดียวกันอะไรเงี้ยอย่างเช่นหลวงพ่อพันเงี้ยนะครับ เป็นเป็น หลวงพ่อพันเนี่ยจะมีทั้งสุโขทัยมีทั้งร้อยเอ็ดจะมีทั้งขอนแก่นอะไรเงี้ยนะคือมาพูด แล้วก็พระบางอย่างผมไม่รู้ที่ไปที่มาก็มาบอกผมว่าเอออันนี้เป็นของหลวงพ่อกลวยนะอะไรเงี้ย ก็ขอขอบคุณครับผู้ที่ได้แนะนำให้ผม ผมบอกแล้วเป็นข้าราชการครูบำนาญแล้วก็ได้สะสมพระรวบรวมพระมานะครับก็ตั้งแต่อายุสิบเจ็ด ไม่ไม่เคยขายไม่เคยปล่อยเลยนะครับไม่ใช่เป็น แผงพระที่ขายพระนะครับแต่ผมสะสมรวบรวมไว้บางคนบอกโอ้โหอาจารย์ทำไมมีพระเยอะ ทีนี้ไอ้เรื่องของเรื่องก็ที่ที่ที่มีมากเนี่ยนะครับก็คือ เราเรามีพระของปู่ของตาของพ่อ นะครับแล้วก็ญาติพี่น้อง มีมีอยู่เมื่อตอนที่เราอายุสิบกว่าขวบที่เราชื่นชอบมา ทีนี้เราก็เอาตรงนั้นนะครับไปหา แล้วไม่หาในแผงนะครับในแผงนี้ผมจะไม่เอาเลย เอ่อ ไป ไปเจอกับ คนเฒ่าคนแก่ผู้ปกครองนะครับตามที่ผมอยู่ ก็รู้อยู่หลายจังหวัดก็เลยมีพระหลายหลายที่ ก็เลยใช้ชื่อว่ารายการกล้องส่องพระสยาม นะครับ เกิดที่นครสวรรค์ก็ญาติพี่น้องอยู่ที่โน่นแล้วก็มาทำงานที่กำแพงเพชรญาติพี่น้องก็อยู่ที่กำแพงเพชรก็มีนะครับแล้วก็ เอ่อมาโตที่พิษณุโลกเนี่ยแล้วก็มีมีมีครอบครัวอยู่ที่สุโขทัยแล้วก็ไปอยู่กับอาที่เชียงรายอีก แล้วก็ได้มีเพื่อนอีกหลายจังหวัด เราก็ ชอบหาคนแก่นะครับเมื่อ สามสิบ สี่สิบ ปีที่แล้วมา สมัยนี้ ของเก่าๆหายากไม่ไม่ไม่แทบแทบไม่มี คือคือพระพระที่เก็บไว้เนี่ยคือพระเก่าที่เก็บไว้เมื่อ สามสิบ สี่สิบ ปีที่ต่ำที่สุดก็คือ สิบกว่าปีนะครับ ไอ้ที่ ที่ที่หลังจากสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมผมจะไม่มีบูชาพระเลยเพราะว่ามันจะหาหาหายาก แล้วเมื่อก่อนนี้พระ สมัยก่อนเนี่ยเขาเขาเขาจะมีเยอะนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยบางทีมันเสียงแทรกนะมีรถยนต์เพราะบ้านผมอยู่สี่เลนนะฮะนะแล้วก็ข้างบ้านก็ชิดติดกัน อ่ะเดี๋ยวให้ชม
คลิปนี้ก็ ให้ชมพระ ของจังหวัดสุโขทัยครับเป็นพระลีลาที่สวยที่สุดนะครับ เรียกว่า ลีลาแบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัย เมื่อ เจ็ดแปดร้อย ปีที่ผ่านมา อันนี้จะเป็นเนื้อดินนะครับเขาเรียกว่า พระลีลา กุถ้ำหีบ สุโขทัยนะครับ ว่าอันนี้จะเป็น ข้างเม็ดนะครับดูเนื้อดิน ดูนะอันนี้ ครับ องค์นี้ ไม่ตัดปีกนะครับปลดกดแบบออกมายังไงก็ถอด ออกจากพิมพ์แบบนั้นเลยนี่องค์นี้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ผมเอาไปเลี่ยม แบบนี้เช่นเดียวกันเห็นไหมฮะ ก็สวยอีกแบบ องค์นี้ ช่างเมื่อสมัยนั้นเขาตัดปีกนี่ก็ตัดปีกนะครับก็ห่างจาก ตัวองค์พระ พอสมควรนะครับ และอันนี้เลี่ยมพลาสติกแบบ เขาเรียกประกายเงินนะครับ สวยงาม นี่เป็นพระ ลีลา กุ วัดถ้ำหีบนะครับ เนี่ย นี่พระกรุนะครับ การดูพระกรุนั้น สีของพระ ทั้งองค์จะต้องไม่เหมือนกันแล้วก็ต้องมีคราบ คราบไขคราบลา ดูองค์นี้ชัดๆอันนี้เช็ดแล้วเอา เอ่อ ขี้ผึ้งสีปาก นะครับ เช็ดให้สวยงามนะครับ ถ้าเป็นพระกรุ เก่าเนี่ย เมื่อเช็ดแล้วจะขึ้นเงางามอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นพระใหม่เขาจะไม่ขึ้น นะครับ ก็จะไม่ขึ้น นะฮะแล้วก็เนื้อจะขรุขระ นะยับย่นเห็นไหมฮะ แล้วมีการแตก อันนี้ที่เนื้อหลุดไปเนี่ยนะครับ เพราะว่าพระเนื้อดินสมัยนั้นนะเขาจะใส่พวกเกสรดอกไม้เขาจะใส่พวกว่าน นะครับผงพุทธคุณเนี่ยเนี่ย แล้วทีนี้เขาก็ขาวกับดินแล้วก็มากดพิมพ์ตรงเนี้ยที่หายไปก็อาจจะเป็น พวกเกสรดอกไม้พวก เอ่อที่เน่าเปื่อยง่ายนะครับก็หลุด ลุยออกไปถึงเป็น เนื้อขรุขระเป็นหลุมเป็น บ่อเป็นอะไรเงี้ยนะครับ นี่ นี่ครับพระ กรุ นะครับ นะครับนี่ เนี่ยสีเขาจะไม่เหมือนกันนะฮะ นี้ เลี่ยมแล้วต้อง ต้อง ต้องทำให้สวยนะครับ เนี่ยครับแต่บางคนก็เอาคราบเดิมๆไว้เลยนะครับอย่างเนี้ยถ้าพระกูแท้ผมจะให้ดูนะเนี่ยเขาจะ เปื้อน แบบนี้ครับเนี่ยนะ จะติด อันนี้อันนี้เนื้อระเบิดเนี่ยหมายความว่าเนี่ยเขามี เขาใส่ผงพุทธคุณเข้าไปทีนี้ก็จะเป็นไข่ขาว นะครับบางคนก็เรียกอะไรนะ เอ่อ เอ่อ เนื้อ ไอ้ เขาเรียกผง แร่อะไรพวกนี้นะครับแต่ที่นี้ผมเรียกไข่ขาวนะครับ เนี่ย เป็น คาร์บอนมั่งเป็นอะไร ที่ที่แล้วแต่ แล้วแต่เซียนเขาจะ เขาเขาเขาค้นพบมาว่ามีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นผมจะไม่พูดผมไม่ใช่เซียนพระนะครับผมเป็นผู้ที่ สะสมพระมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดอ่ะทีนี้มาดูพระ นี่ครับพระอันนี้พระทำเลียนแบบเป็นพระเกจิ นะครับ เนี่ยสีเขาจะเหมือนกันทั้งองค์เลยเห็นไหมถ้าเป็นพระอันนี้นานแล้วนะ อันเนี้ยไม่ต่ำกว่าสามปีสิบปีถึงห้าสิบปีเนี่ยครับผมได้มาแต่ก็ไม่รู้ว่าวัดไหนออกมาเหมือนกันแต่ไม่ใช่พระกรุผมบอกได้เลย นะครับเนี่ย นะอันนี้ข้างเม็ดเหมือนกันแต่อันนี้เขาทำเป็นตุ่ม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 ถ้าข้างเม็ดของกรุนี่เขาจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย อ่า อ๋อ นี่ครับ อันนั้นไม่ใช่ข้างเม็ดเนี่ยครับ ตุ่มตุ่มเขาจะเห็นชัดเลย นะฮะเนี่ย อันนี้ อันนี้อัน เนี่ยฮะ เดี๋ยวดู นะครับเนี่ย นะเขาขึ้นมาตั้งแต่ ตั้งแต่อะไรเขาเรียกอะไร แผ่นแผ่นหลัง ที่เป็นตั้งแต่ปีก นะครับเนี่ย แต่อันนี้เขาจะทำเป็นตุ่ม ตุ่มข้างบน นะครับ ข้างๆเนี่ยเขาเขาจะไม่มีนะครับเขาจะทำเป็นตุ่มๆ ขึ้นมากับพื้นของ เอ่อผนังพระเลยนะครับนะฮะคนละอย่างกัน นะฮะ ครับอันเนี้ย เนี่ยครับเห็นไหมอันนี้เขาจะ เขาไม่ได้ทำตุ่มแบบ เอ่อพระที่เลียนแบบ เขาจะมีขึ้นมาตั้งแต่ เอ่อตั้งแต่พื้น แผ่นหลังขึ้นมานะครับ ครับอันนี้เป็นพระ ของจังหวัดสุโขทัยพระลีลานะครับ สวยงามนะครับอ่อนช้อย นะครับ ครับโทรมาพูดมาคุยกันครับกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ ข้างล่างของคลิปวิดีโอทุกคลิปนะครับดูเนื้อนะฮะ ดูด้านทีนี้พอดูด้านหลังมั่งด้านหลังเป็นยังไง นะครับ อ่านี่ฮะ อันนี้เขา เนี่ย เกิดเกิดตั้งแต่อยู่ในกุนะครับอันนี้เช็ดล้างแล้วนะนะครับ เนี่ย ดูนะครับเนื้อ เขาจะมี พวกแร่พวกอะไรติดอยู่อย่างนี้ นะครับพวกคราบ พวกนี้อันนี้เชื้อรานะครับราดำ ครับนี่ องค์นี้เห็นลาย เอ่อ ลาย ลายนิ้วมือหรือเป็นฝ่ามืออะไรสักอย่างที่เขากดพิมพ์มานะครับบางคนก็ใช้ฝ่ามือกดไปบางคนก็เนี่ยฮะเอาอะไรกดผมไม่ทราบนะฮะเนี่ย กดลงไปในพิมพ์ในบล็อก แล้วคราบไขคราบอะไรนี้ก็ติด เอ่อจากกุมานะครับ นะครับรายการกล้องส่องพระของอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ ก็มีให้ท่านชม หลากหลายตลอดนะครับส่วนมากจะเป็นพระกรุ ที่ผมสะสมไว้นี่ผมชอบพระกรุนะครับก็เลยมีพระกรุ เอ่อไว้พอ มีมากพอสมควรจะแบ่งปันไปก็โทรมาพูดมาคุยกันครับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ